ตรวจสอบสิทธิ์เราชนะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้ว และท่านที่ได้ส่วนของโครงการคนละครึ่ง และโครงการเราเที่ยวด้วยกันทำอย่างไรคลิปนี้เถ้าแก่ใหม่จะมาทำให้ดูครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติเกียรติรัตน์ยินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม บี ครับวันนี้ครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับท่านสามารถที่จะตรวจเช็คตรวจสอบนะครับสถานะของท่านนะครับว่าท่านสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการเราชนะได้ไหมนะครับซึ่งโครงการนี้ครับจะให้เงินนะฮะจำนวน เจ็ดพัน บาทนะครับแบ่งเป็นรายสัปดาห์นะครับก็แบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านได้ทันทีเลยนะครับก็เอาบัตรไปใช้จ่ายนะครับส่วนวิธีการใช้บัตรเนี่ยยังไงเดี๋ยวติดตามในคลิปถัดๆไปนะครับกลุ่มที่สองครับคือกลุ่มที่ ได้เข้าร่วมโครงการนะคนละครึ่งแล้วก็เที่ยวด้วยกันนะครับท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้วันนี้ได้เลยนะครับในวันที่ห้านะครับเดี๋ยววิธีการเนี่ยผมพาไปดูนะครับกลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับวิธีการลงทะเบียนต่างๆเนี่ยก็ดูคลิปทางด้านบนได้เลยนะครับท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ว่าท่านได้รับสิทธิ์ไหมเนี่ยในวันที่แปดนะครับในวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับส่วนขั้นตอนนะครับในการตรวจสอบนะครับท่านก็ใช้มือถือของท่านเนี่ยแหละครับในการตรวจสอบนะครับเริ่มต้นทำอย่างนี้ครับท่านก็เข้าไปในเว็บไซต์นะครับเราชนะนะฮะเข้าไปในเว็บไซต์เราชนะนะครับซึ่งท่านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะฮะแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันท่านสามารถเข้าไปในเว็บไซต์เราชนะได้เลยนะครับลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับส่วนวิธีการขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ทั้งหมดนะครับเมื่อท่านเข้าในเว็บไซต์แล้วนะครับสิ่งที่ท่านจะเห็นนะก็คือในส่วนของโครงการต่างๆความเป็นมานะครับเราชนะสนับสนุนเงินอะไรต่างๆอ่ะดังนั้นก็อ่านดูกันไปนะครับก็จะมีปุ่มอยู่สองปุ่มนะปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะครับและอีกปุ่มหนึ่งก็คือประชาชนลงทะเบียนใหม่นะครับก็อย่างที่แจ้งนะครับท่านที่ลงทะเบียนไปแล้วก็เริ่มตั้งแต่ยี่สิบเก้าถึงสิบสองนะท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็มาลงในกดปุ่มแดงไปนะครับส่วนท่านที่เข้าร่วมโครงการเนาะคนละครึ่งนะครับแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันท่านกดปุ่มสีน้ำเงินนะครับก็คือตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ ท่านก็กดไปนะฮะ มันก็จะเข้ามานะครับใน เมนูนะครับหน้าของตรวจสอบสถานะนะครับก็กรอกข้อมูลของท่านให้ครบถ้วนนะกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะครับก็หมายเลขบัตรประชาชนของท่านนะครับกรอกให้ถูกนะครับสิบสามหลักนะครับชื่อครับอ่าชื่อของท่านนะครับ ไม่ต้องใส่คำว่านายไม่ต้องใส่คำว่านางไม่ต้องใส่คำว่านางสาวนะครับเช่นถ้าท่านชื่อ สมรักนะครับนางสาวสมรักท่านก็ใส่แค่คำว่าสมรักพอนะฮะไม่ต้องใส่คำว่านางสาวไปนะใส่คำว่าสมรักพอนะครับนามสกุลนะครับก็ใส่นามสกุลของท่านไปนะหลังนั้นครับก็มาเลือกวันเดือนปีเกิดนะฮะถ้าท่านทราบวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดก็เลือกในปุ่มเมนูที่หนึ่งนะครับแต่ถ้าท่านไม่ทราบวันเกิดนะฮะท่านทราบเฉพาะเดือนเกิดนะท่านก็เลือกนะครับปุ่มที่สองนะครับก็คือเดือนและปีเกิดนะครับแต่ท่านไม่ทราบทั้งวันเกิดและเดือนรู้แค่ปีนะครับท่านก็เลือกเฉพาะส่วนของที่เป็นปีนะครับ อ่าก็เลือกไปนะก็กรอกข้อมูลทั้งสี่ส่วนให้ครบถ้วนนะครับหนึ่งบัตรประชาชนนะครับสองชื่อครับสามในส่วนของนามสกุลและสี่ก็คือวันเดือนปีเกิดนะครับและท่านก็กดตรวจสอบสถานะนะครับเพียงเท่านี้ครับทางระบบก็จะตรวจสอบสถานะให้กับท่านนะครับท่านที่ ผ่านผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนท่านที่ไม่ผ่านมันอาจจะติดเงื่อนไขในส่วนของ เรื่องของเงินได้ของท่านนะครับถ้าท่านอยู่ในหมวดที่มีรายได้พึงประเมินเนี่ยเกิน สามแสน บาทนะไม่ว่าท่านที่ผ่านโครงการตัวคนละครึ่งแล้วก็เที่ยวด้วยกันนะครับท่านไม่ได้รับสิทธินี้นะครับ ในส่วนของท่านที่ลงทะเบียนมาใหม่แต่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการในส่วนของโหมดของ เราเที่ยวด้วยกันนะแล้วก็คนละครึ่งถ้าไม่ผ่านเงื่อนไขนี้ก็ท่านก็ไม่ได้สิทธิ์นะครับท่านครับเบื้องต้นถ้ารายได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาทท่านก็จะไม่ได้นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งช่องเท่าแก่ใหม่ไว้ด้วยนะครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆนะท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับรวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ